สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับเช้านี้อยู่ที่บ้านสร้างเรือตำบลสร้างเรืออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับผมกับสลันสิเข้าป่าหาเห็ด ปอผู้ฝนตกปั๊บเลยเปล่านี่ เปียกอีกแล้วเฮาไปมาเป็นยังครับสู้กันเต็มที่มาละฝน เปิดประดุมดอกแรกครับ เห็ดขี้เถ้าครับ
แซ่บเนาะบ่อยู่
หอมคือเห็ดปวกตาบ เออคุณครับ ดอกบางไงเลยทั้งในครับ
กำลังออกเต็มเลย
ของแซ่บบ้านเฮา เห็ดละโงกครับ ดอกงามอยู่ พุ่นดอกนึงด้านหน้าครับเป็นบ่
เหลืองงามๆนะจ้าออกใหม่นะ เป็นดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด
เห็ดน้ำมาครับ ดอกงามอยู่ เห็ดปวกเดียวครับ โอ้ดินแข็งแห้งโซนนี้ เห็ดละโงกขาวครับ โอ้ ครับ เห็ดพ่นดอกนึงครับ งามเติบอยู่ดอกนี้ ดอกงามๆครับแต่ว่า อยู่กับมดคันเท่านั้นระวังเด้อมดคันหลาย อยู่ในหากใหม่ทั้งสี่เด้อตัวนี้ นี่ครับ โอ้ยมดคันเลยลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับมดคันขึ้นมาเต็มเลยนี่ มดคัน
คือออกไม่ห่าง
เห็ดละโงกดอกนึงครับ หล่มตึงเลย เผาแล้วครับ เห็ดขาวดินสองดอกครับ ดอกงามพอแล้วอยู่ เห็ดหาดครับ ออกอยู่กลางทางครับ พุ่นเห็ดเฮา หมานๆกลางทางครับ
กำลังออกเลยเนาะ ตูม
ดอกงามแฮงครับ นี่เห็ดผึ้งกระเบ้านะครับ
ผึ้งแซ่บ
กินได้ รสชาติบ่ต่างจากเห็ดปวกทั่วไป แต่ว่าเห็ดนี่มีความเปรี้ยวแม่นบ่ ที่เพิ่นบอกว่า เวลาไปแกง ครับ รสชาติหวานคือกันครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ลุ้นกันต่อครับ ครับ <laughs> เอาไม้จั่งซั้น
กำลังออกเนาะ
แม่น ออกจั่งซี้ครับ คือเห็ดโพนเลยเนาะ
เห็ดผึ้ง ทางเฮาเอิ้นเห็ดผึ้งกระเบ้า
ดอกตูมครับ
มีแต่ดอกงามๆ เลย เห็ดปวกหยัง โอ้ เห็ดปวกตาก
ที่เด็ดข้างทางครับ ปาดติโถ ย่างมาเกือบบ่พ้อ
บ่าวยงเห็นดอกหนึ่ง
ผมก็ว่าอีหยังครับ แนมมาใกล้ๆ <laughs> เบิ่งครับ อำพรางตัวได้เนียนแฮง เห็นบ่ สีแบบแปลกๆ เลยครับ ลงสั่นเลย เห็ดไข่ โอ้ มีชาวบ้านข้างหน้า เห็ดผึ้งขจรครับ เห็ดหนังแหล่ดอกงามๆ ครับ มื้อนี้เห็ดเฮาบ่ค่อยได้ครับ เห็ดหน้างัวครับ ช่วงขาออก เมื่อกี้พ้อชาวบ้านมันบอกว่า บ่าวยงเอ้ย เจ้าบ่ทันเขาดอก เขามาไต่เอาตอนกลางคืนหมด เพิ่นว่าครับ <laughs> ก็ที่จริงคือเราว่านั่นแหละครับ ครับ บ่เป็นหยังเนาะ หาได้ส่ำนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่ ไป สู้กันต่อครับ ถืกฝนเมื่อวานตกแฮงเติบ แล้วมื้อเช้าก็ตกอีกรอบหนึ่งครับ ดอกสวยๆ ตุ้มๆ แน่มาผมนึกว่าแต่เห็ดโพนครับ บ่แม่นเลย เห็ดเบื่อเสยเลย หนึ่ง มื้อนี้เอาเป็นนึ่งตำใส่ส้มบักหุ่งดีกว่าเนาะ เฮ็ดกินในการแซ่บๆ ครับ เห็ดหน้างอดังวัวครับ นึ่งจิ้มแจ่วใส่ตำบักหุ่งนี่สุดยอด โอ้ ข้างในครับ ปูน โอ้ สมัยก่อนบ้านเฮานี่ก็จั่งซี้ละ เอาดอกตุ้มๆ นะครับ ไปนึ่ง จิ้มแจ่ว ช่วงเห็ดอึด เขาเอิ้นว่าช่วงเห็ดวายครับ พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป เห็ดขี้โคลยว่าเห็ดไส้เดือนครับ ดอกงามงาม เห็ดมันปูกำลังเกิดใหม่ครับ เป็นจั่งใดไหวบ่ ครับ สาวหลานบ่ค่อยสบายครับ ตากฝนเมื่อวาน ผลงานเฮา ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่เนาะเห็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ แต่ว่าสาวหลานลาวบ่ค่อยสบายนะครับ ย่างบ่ไหวนะครับ เมื่อวานตากฝนหมดมื้อนะครับ ก็ต้องกลับกินยาก่อน เพราะว่าเราต้องเซฟเจ้าของเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ยังติดตามอะลางสะออนด้วยดีเสมอมานะครับ ผมกับสาวหลานมื้อนี้ต้องลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไป เดี๋ยวแป๊บ พอได้แกงอยู่ครับ ไป ไปกินยา แล้วก็พักผ่อน